ครับผมสวัสดีครับสวัสดีช่องรัก Electronic ครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็วันนี้นะครับจะพามาดู power เอ้ยไม่เขาเรียกอะไรนะพี่ ไอหม้อ
เพิ่มไฟอัตโนมัติ
หม้อเพิ่มไฟอัตโนมัติห้า
auto นี่เลย automatic voltage
อ๋อ
อืม
automatic บ่
automatic voltage
automatic อ๋อนี่นะครับผม
ห้าพัน เค วี
ครับอันนี้มือหนึ่งน่าจะแพงเนาะตัวนี้ครับนี่แหละครับก็จะพามาสาธิตเนาะผมก็ได้ช่างมาแล้วนะครับผมผมก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ นี่ครับการต่อนะครับ การต่อไหนต่อยังไงพี่
อันนี้ไฟเข้า
อันนั้นไฟเข้าใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ครับไฟเข้า นี่ครับ
มีไฟเข้า
ที่ต่อมาจากหม้อใช่ไหมครับ
สองสาย ต่อมาจากหม้อหรือว่าต่อมาจาก
อ๋อ
เบเกอร์
เบเกอร์ก็ได้เนาะตัวนี้นะครับ
อ่า แล้วจะมีกาว
ครับ
ตัวนี้กาว
มีกาว
จะมีไฟ ร้อยสิบกับสองร้อยยี่
ครับ
อืม เราสามารถเลือกใช้ร้อยสิบก็ได้สองร้อยสิบก็ได้
ครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้งาน
แต่บ้านเราต้องสองร้อยยี่
ครับผมอ่ะพี่เปิดสวิตช์หน่อยครับ นี่ครับ อธิบายหน่อยว่ามันทำยังไงนี่นะครับ อ่ะพี่อธิบายหน่อยไอ้ตัวนี้ยังไง
หน้าจอแรก
ครับ
จะเป็น ไฟเข้า
ไฟเข้านะครับเนาะ
ใช่ไฟเข้าแล้วก็ใช้งานเลยจะเป็นตัวเลขตัวนี้
ครับ ไฟเข้ามาจากหม้อที่เราต่ออ๋อ
หม้อ จากหม้อที่เราต่อ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้จะเป็นแอม
เป็นแอม
ใช่
เป็นแอมเราเปิดใช้ว่ามันกินกี่แอมกี่แอม
เป็นแอม เราเปิดใช้มันกินกี่แอม
อ๋อเดี๋ยวจะลองสาธิตดูนะครับผมเดี๋ยวต่อกับ power ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ เดี๋ยวต่อเลย ต่อกับ power อ่าเดี๋ยวจะต่อกับ power ตัวนี้นะครับแล้วก็จะลองเสียง พอแกะโทรศัพท์มาเนี่ย ถอดตัวนั้นออก นี่ครับ ก็จะพามารีวิวนะครับผมเผื่อ ลูกค้าหาอยู่นะครับตัวนี้
เปิดสวิตช์ไว้
นี่ครับอันนี้เปิดสวิตช์ไว้นะครับ บอแมน บอแมน อู้ยไหม ตัวน้ำคอร์ดเห็นไหม นี่แหละ จะลอง แต่ตัวนี้ห้ามห้ามใช้กับ power อ่า power amp
Power amp
power amp ที่เป็นหนักๆห้ามใช้นะครับตัวนี้
ที่ นั่นนะ ที่ที่หลายๆแอมกินกระแสหลาย
ครับกินกระแสเยอะๆห้ามเลยนะครับอาจารย์นะครับ นี่ครับเดี๋ยว
ใช้กับชุดแต่งชุดลม
จะต่อให้ดูนะครับว่า อันนี้เป็นสาธิตเบื้องต้นนะอาจารย์นะครับผม เห็นไหม
ฟังเทศแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวจะเสียบแล้วก็ว่าไอ้ไฟนี้มันจะทำงานหรือเปล่าเนาะ เนี่ยไฟตรงนี้นะครับว่ามันจะทำงานไหม
มันจะกินกี่แอม
ครับมันจะกินกี่แอมป์กี่แอมป์มันจะมีบอกหมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ
ถึง
นี่ครับที่ต่อก็ต่อกับตู้ตัวนี้นะครับผม ต่อกับตู้ตัวนี้นะครับสอง ข้างละดอก นะครับ นี่เลยนะครับ
มันก็ดังเนาะบ่ทันดังก็ช่างมัน
สวิตช์ตัวนี้บ่ต้องเปิดแม่นบ่ เอ๊ะ
มันต้องอ่าเลือกใช้สวิตช์ตัวใดตัวหนึ่ง
อ๋อ เลือก เลือกใช้เปิดตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ อืม
เพราะว่าตัวหนึ่งเปิดขึ้นมันจะเป็นหน่วงนะมีรีเลย์มันจะเป็นรีเลย์ข้างใน
ตั้งไปลองเบิ่ง
ยันที่สายบ่เข้า
อีก อีกช่องหนึ่งมั้ง ช่องหนึ่ง เออ อิหยัง
เขาบ่
แจ็ค แจ็คบ่เข้า
อืม เรียบร้อย
แจ็คดากไหม
เด้ดังแอร์ขึ้น
แจ็คดากอะ ขยับ ขยับ
เขาบ่ได้เร่งบ่
มีผัวได้ฟังคำเว้าแล้วน้องยังห่วงอายว่าถอนตัวคือสิบ่ทัน อายฮู้บ่นางว่าน้องกะลองฮักอายคือกัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น
บ่ขึ้นเลย มันบ่ขึ้น
แล้วมันกินกินน้อยนะ
เมื่ออายนั้นส่งสายตา
มันกินน้อยบ่
มา
แม่น
ลองกับตัวใหญ่เบิ่งให้มันกินเบิ่ง
เออต้องลอง
อยากเข้าไปหา
ตัวใหญ่ๆแล้วก็เปิดเปิดไฟซื่อๆก็ได้
ยันคนเขาสา ว่าน้องนั้น
นี่เอาตัวนี้ต้นใต้มันจัง
เดี๋ยวลองตัวใหญ่เบิ่ง
เอาแค่ปลั๊กเสียบมันซื่อ
นี่นี่ตัวนี้ล่ะตัวใหญ่ๆนี่ล่ะ
มันใหญ่โพดมันสิพัง
เอาก็เปิดซื่อๆเนาะบ่ได้อันนี้ นั่นแหละ
เอาตัวน้อยไป
ตัวน้อยก็แอมมันน้อยกระแสมันน้อยแอมตัวนี้มันส่ำกันเด้ เดี๋ยวใจเย็นนะครับพี่น้องนะครับผม
ช่างมาเอง
บ่ขึ้น คือมันต้องกดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนำบ่ มันตัวใด
ตัวนี้มันก็บอกอยู่ว่าเป็น power on
ดับนะ แซก
ตัวนี้มันเกิดจากรีเลย์จังหน่อย มันจังค่อยสิไฟเข้า
อืม ตัวนี้เป็นรีเลย์จักหน่อย
อืม
นี่นะครับ ต้องต่อเปิดเพลงนำบ่
แม่นๆมันต้องใช้งาน
เอาต่อต่อมาไหม ลองครับ ลองครับ อันนี้แบบลองไปพร้อมกันนะครับผม
ต้องใช้งานมันมันค่อยสิ งาน
นี่นะครับ ก็จะลองไปพร้อมกันนะครับ ไอ้เขียวๆเหลืองๆนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังมันเนาะ แม่นบ่
บ่
ยามผิดกับผัวหากอายมาก่อได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสียงยันตีนต้นเงี้ยว ถ้าหากวันใดเมียอายเปลี่ยนไปพอห่างเลิกลาน้องก็มาผัวเป็นโสดขึ้นมาสิขานอาสามาแงงลูกเต้า ช่วยกันเฮสาอายเป็นพ่อห่างน้องกะสีเอา เรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้ายินดีหาเอาอายมาเป็นผัวเรื่องอดีตสิบ่เอ่ยเว้ายินดีหาเอา อายมาเป็นผัว
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ลืม
อืม
เอาไม่คือบ่แล่นวะเป็นหยังวะ
แสดงว่ามัน จะน้อย มันอยู่ในไกลบ่ นะ มันอยู่ในคนละ มันก็กินน้อย
มันกินน้อยเนาะ
แม่นโอ้
แต่เครื่องมันใส่ในงานปกติเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าคิดเบิ่งก็อันบ้านเราใส่ไฟใส่อิหยังแหน่
อันนี้มันใช้ได้ปกตินะครับแต่มันต้องเอ้ยมันมาแล้ว
หม้อแอมป์เราก็แค่ห้าแอมป์
นี่ไง
มาตอนเราปิดครับ
เนี่ย นี่ตัวไหน นี่สายมันรวมบ่ รวมเหรอ
เราก็เปิดไฟเขาเบิ่ง อืม
เมื่อกี้มันก็ติดอยู่
แห้ง
เหมือนจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็จักสิวางเด้ อ่ะตัวนี้เป็นกระแสกินแอม แต่ตัวนี้ไฟออกปกติทำงานได้ปกติหมดนะครับ ตำหนิแค่ตรงนี้ก็แล้วกันนะอาจารย์นะครับผม ต้องเอาไปเช็คเอานะครับผมกับบ่ฮู้เฮ็ดคือกัน นั่นแหละครับ ลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อนั่นแหละครับคลิปนี้ก็เอามา ลองไปพร้อมกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกับอะไรนะครับแต่ มันอะไรมาหมดเลยครับการต่อกันอะไรมาเสียง เนี่ยไม่รู้เป็นกะอะไรนะครับ แต่ไอ้เครื่องนี้ทำงานนะครับผม เครื่องนี้ทำงานแต่ตัวนี้มัน มันไม่ติด แต่ปุ่มนี้บ่ต้องกดหยังมันบ่
ลองไปก็ได้บ่ ปกติมันก็บ่ได้ ใส่
โอเคครับ คลิปนี้ก็ตามนี้แหละครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ